มันคือจะอื่นเช้ายังเก็บเอาทุกคนเลยพอได้เมื่อตอนเขาอยู่บ้าน นี่ ไก่
หาปลาง่ายเนี่ย
นะผู้เริ่มมากระจอนกินน้ำ เอาสบายดีตอนค่ำๆพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนตอนนี้เรากำลังออกไปหากินทุกคนเลย แต่ว่าออกค่ำเต็มเลยมื้อนี้สามโมงนะ เพราะว่าออกตะเวนผัดอันนะ มันไปบีพอทุกคนพอบันเลยกับตอนค่ำๆ แต่ไปเมื่อนี้มีมีจุดทุกคนเลย ไปเรื่อยๆนะว่าแต่ บอลเลอร์เป็นตาไปรถเฮาไป ไปติดตามไปเบิ่งเดี๋ยว เลาะทางนี้ขึ้นไปก่อน เลาะห้องนี้ขึ้น บางเธอเห็นห้อยมันความมา ป้าสอนว่าหมูความมันมาพี่ก็มีนะ หมูไม่ลูกอ่อนนะ ลูกมันสองโต โอ้ไก่บินไปเลย หาเลาะขึ้นมาพี่ทุกคนเลย จักชิเลอร์เลยนี่ก็ดีหมดผีเลย เขา หลงทางเลย เอามาเลยด่านบัด จักไปเลย ออกทาง ลงทางวิลาแล้วกูจักพี่ จักทางไปเลยอาศัยน้ำตะเวนนี่แหละ คนไม่เคยมาทางนี้นะ ไปวิทเขตพระเจ้าทุกคนเลย ไปนั่นเลิกก็ เอามาจอบแบบนี้บีดุดทุกคนเลย แต่ว่าสิเลาะ เลาะห้องนั่นแหละลง มันมักหาตุด แถวห้องยามนี้นะ หอยเลนทุกคนเลย นะ หอยฟาน โตน้ำ โตลงน้ำ หอมติดน้ำ เอ็ดประกอบกองมันแทน คืนนี้ ก็หอนเฮ็ดนะนะฮะ เก็บเอาก็ทุกคนเลย เห็นแล้ว กันเห็นแล้วอดใจไม่ได้กันเห็นแล้วนะเฮ็ดนะ ติดเอาแล้วมันเลยก็ดี ออกหลายนะ โอ้ลืมมาทงยางมาทุกคนเลย มืออื่นเห็นลายนี่แค่นี้ พอได้เก็บมือ เป็นบางห่อนได้มันออกนะ มีแม้ว่ามันออกสุดหอนกับนี้ก็ดี อืม ดอกน้อยก็มีทุกคนนะอื่นก็บาน เงามันมีออกนะ ไป ต่อ ไปจากจุดนะทุกคนนะ ไปเป็นไป ซึ่งเลยซึ่งนั้นเลย หมูนี่ แหลนมือเสานี่หมอทุกคนเมื่อคืนนี่บ่ หมูที่คอยอันนะเมื่อวานนี้เลยเบิ่งพอวัน หอยเกิบคอย นี่หมูสองตัวนั่นนี่นี่ก็ดี หมูใหญ่ ความมันพุดเลย ไปอันน่ะทุกคนไปลัดเบิ่ง ข้างทางเหนือพวก เพราะว่ามันมีกกกระแต เขาสิย่างตามทางได้บัดนี้ เฮาดงลงทุกคนเลย จักสิเลยสิยาค้ำๆนี่ให้กระเต็ก แต่สิลัดเบิ่งหมูเฮาปะมื้อเช้านี่นะ เฮาสิเลาะขึ้นเทิงพวก สายห้อยโดนใหญ่ทุกคน เฮาก็เลาะ ลงมา เกี่ยวมือบอนพวกคำมันค้ำกับสิการเลาะมือนะ โอ้ไก่บินเป็นท่านเป็นท่าน ปีนี้คนทรมานพี่นะ เขาท่านมานอนจากเธอ ปีแล้วในยามนี่เขาเมื่อยมากนะทุกคนเลย เขานอนเต็มหมดแถวนี้นะ ปีนี้ท่านละมีคนเฮามานอนพี่นะ ปลาก็ร้ายทั้งพี่ ป่าเป็นภูเป็นเนอะอยู่ เป็นหมู่อยู่เลยป่านะ เสือมองยันยอก็ไม่ขึ้น โอ้ ปีนี้ก็เห็นป่าลายก็หมู่แถวนี้อันนี้ ได้มองโป๊มาเซอร์นะ มองโป๊มองสอง น้ำทันขาด กกมันกระเตนะอันนี้ แต่ว่าลายอยู่ทางเทิงบุกอะ เดี๋ยวเราสิเลาะตามทางนี้ขึ้นไป หมูที่เฮา นำเมื่อเช้านี่นะ เฮาปะมองเตอนี่นะ ตะปะมองนี่ มันน่าจะขึ้นมาลองแคมห้วยนี่ไปทุกคนนะเมื่อเช้านี่นะค่อยสวาดแล้วแถวนี้แต่ว่าบ่เห็น เดี๋ยวตอนแรงค่ำๆซำนี้ เฮาสิเลาะทางไปแบบนี้ เติมความมากินมากระแตแถวทาง หืมกายแล้ว กายแล้วทุกคนเลย ดิ เอานะ หอยฟ้านบ่ ห้ามไปห้ามมาอยู่นี่ คำสิดอกทุกคนเลย จะไม่ไปละพี่พบ เห็นแต่ห้อยมันตุ๊ดจะเห็นอยู่หมูนะ ไก่ก็ ได้ยินเสียงหันไปไม่ทัน เดี๋ยวเราสิ เลาะเลาะหาทางเมื่อก็ มาเห็นเห็ดทุกคนเลย ปิดเห็ดก่อน กลางโอ้นะ เมื่อแกงแรงก่อน หาโลกปิดเฮ็ดเมืองทาง แต่ว่ามื้ออื่นก็ได้ปิดอยู่ใช่ไหม พี่ในพี่ลายนะ อืมตัว กลางคืนบนย่างละ ดึกไป ปืนชาวบ้านนะทุกคนเลย เฮ็ดนี่นะแต่ว่ามันไกล ป่อนเขามาเนี่ยก็เลยปิดเอา อื่นเช้ายันไม่ได้มาทางนี้ อืมตัว มันคือจะอื่นเช้ายังเก็บเอาทุกคนเลยพอได้เมื่อตอนเขาอยู่บ้าน นี่ มันไก่โพด สอบมากก็สวายเลยมาพี่นะ อืมดอกงามเลยได้ อื่นก็พอดีหาปิดเห็ดตอนเช้านี่ หากินไปพร้อม นะ ดอกงามทั้งหมดเลย อืม หอนเลยท่านละอ้อรอบก่อนนี้รอบนี้อ้อทุกคนเลย เห็ดนะ เดินแจ้งจำกลางเว้นเลย เสียงปะแซวๆก็ต้อง หืม เลยเสียงปะแซว
สิบหมูนะ
ฮะ
เสร็จแล้วสิบหมูนะ
สิหมูยิ่งตายแล้วเอามาให้แพ้ เออจำพ่อเสียงปะแซวๆเนาะ พี่เลือมันมาเอาบุญกันตอนนี้ โอ้ เดี๋ยวเลยซอน
บ่มานบ่พอยังเลย
เออ
ลงพีแล้วห้อยหมูนั่น
ลงเชอ
ครับลงพีแล้ว
หมูเลย
มาไว้ใหญ่นี่
อ่า ไปขึ้นซ้ำไอ้กินเพื่อนนะ
แจ่วกินข้าวเลย
ตำแจ้วโลด โอ้ฟ้าเด้อ คนมันเงือกเตะตำแจ้วทั้งหมดโลด
ตามไม่ได้บ่มี
มีมีเพื่อนนี่ โอ้เฮ็ดเพื่อนก็ยังมีบ่
บ่มีผู้ใดนะได้แต่ปลาแล้ว
ตอนนี้บ่คนนะ
อยู่ในพานมันไปหานั้น
ไปเพื่อน
หาสายเหียเพิ่น
เออ โอ้ยมาฮอตบอดแล้วทุกคนเลยทางทีมงานที่ได้เผื่อขอ ว่าเฮากะ หรือ นี่มีแนวกินได้นี่ เก็บเอาเฮ็ดนั่นเลย มีได้ป่ะปลากระซอน
นี่
เฮ้ย
นี่ปลากระจี้ไปกินกินพี่กันที่เลยนี่ดิเขาดิ
พอดีเลยตัดตีนเฮ็ดนี่แกงนะ
จี้ไปจี้มันเลยที่ตอนนั้นได้กินเขาดิ
โอ้อิ่มอยู่ดอกแกงเฮ็ดก็ดีหลายอยู่ มีพวกหมูก็ดิ จะเมยไปนะ
บ่มีนะไปมื้ออื่นบ่ละหมู่นะบ่มีนะแถวนี้นะ
หมู่อื่นสาวไปพุ่นแล้วหมู่อื่นสาว ดาบปอพุ่นแล้ว หลายบ้าไปดิแถวนี้นะจำโตนไม่เชื่อเหมือนเลย มันหนีมาเลย
ห้อยชลายลงพีได้ไหมเอ่ย
ลงมาเชื่อ
ห้อยข้ามชลายลงพีได้เดี๋ยวนี้ข้ามห้อยตีลงพีนะ
แม่มันอยู่เลนี่นะตอนนี้เมื่อเช้านี่รู้เต็มหมดเลย อ่ะทุกคนได้แต่เฮ็ดมื้อนี้ก็ได้เขากะ แต่ว่าเดือนนี้มีแนวกินได้นะแกงสเปรย์นี่ครับนะ เฮ็ดก็มีแต่ดอกงามๆทุกนะทุกคนเลยเดี๋ยวสิตัดตีนเฮ็ดนี่ละแกงแกงจะปลาเฮ้ย
เจอกระจรจะเผื่อก็ได้อย่าแกงจริงๆ
ชิเลอร์พาสอน
เออได้พอไปเถอะโอ้
ตัดตีนเฮ็ดก่อน แกงก่อน โอ้ย นะ ให้เริ่มมีเนี่ยเพื่อกินแกงเฮ็ดนี่แหละวันนี้นะ จะไปอยู่ตาดขะแดงนะอัน ด่านปะปอนั่นมีแล้วไปลืมอยู่เป็นอะไรก็
ไปแม่ แรง
ยันฮอดอยู่แมลงนี่นะ เว้นนี่ก็ไปแล้วว้ายเฮ้ยตีมันสิ
มันคล้องหาอยู่แล้วไปก็พอแล้วอ่านจะขึ้นจะไปอืม
มันขึ้นอยู่ว่าเจอเดี๋ยวนี้นะ
มันขึ้นจะไปแล้วพอแล้ว
เริ่มมานยังไม่ยักไปพุ่นนะ
อืม
อ่ะในเลิกก็กินข้าวกินน้ำอิ่มพุ่นละยังจะไปพุ่นก็ดี มันคือจะเจออยู่แต่แต่ว่านนี่จะไปนะ
มันไม่ได้ไปดิชื่อ
มันมีไปเดี๋ยวซื้อ ไปมันนี่ก็แวะฮันสิ
นั่นไปไหม้มาโหลเซิร์ช เฮิงมานูนะนะ
เก็บเห็ดสองหอนนึงได้นี่นะ เอาเลยเห็นไหมกวาดหาบเลย อันนี้ได้ เพราะเฮ้ยทางนี่นะมีเอานะมันทันเยอะ
ไปในห้องใหญ่ก่อน
ทางมาเอาไอ้ลายเนี่ยมีออกบ่
เออ
เอาเพิ่นส่งมีเห็นบ่
ทางลงพุ่นนะ
เด้อ
แล้วลงไปตีอยู่ในเอาไอ้ลายเนี่ย
เห็นแหละ มันยังน้อยอยู่ทางลงบนหอมนี่ได้
ทุนได้เดี๋ยวเขาปาดไม้อันใหญ่ๆอันได้
เออ
ป้าเบอร์เมน
เออปาดเป็นไม่ได้
จะได้แต่ไม่เบิ่งเลย
ท่านก็เคยอ้อในเห็ดนะ โอ้วันนี้มีพ่อโคมานำ พันเกตน้ำเมื่อหรือเปล่า
อืม
โอ้ก็ได้เพื่อนเนาะ เห็ดทุกคนเลย สีงามนะเก็บมากันเลย แล้วแรงอยู่แล้วเนาะ
อืม
ดีแล้วแรงนะมาล้าง อ่ะ วันนี้นี่เฟซมะนาวห้องแต่ว่าห้องมีหลายทุกคนเลย เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำยาออกไปกัน
กระทบ
โอ้อันนั้นแต่มันมีอ้อเป็นดอกพุ่นเชอะ
บ่ไปได้อยู่เส้นทาง
คำมันนอนมันนอนอยู่อันกระโตทางงั้นพุ่นนะ
อืม ถึงได้ก็นี่
คอยรู้จักโย่คอนมันนะ
สองตัว
เชื่อน้ำแล้ววะนี่นะ
อ่ะ
แกงเฮ็ดก่อน น้ำซอนนะนะเขากำลังตามแจ้วกินข้าวทุกคนเลย พอดีได้เฮ็ดมาแกงเสื้อปลานำได้ ให้มันอันชุกก่อน จังเอานะเชียว เชื่อคิดเกิดเป็นโน่น
ปลาทองได้มานพี่เด้อ
มันเฮ็ดได้เลย
มานเฮ็ด
อืม ใน
แต่ละคน
ในผ่านหอนเด้
อืม
แกงเฮ็ดบ่นะ
แกงเฮ็ดเลย
ยังดีได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เฮ็ดแนวอยู่ในกินก็ได้
มีได้ในนึงก็ได้ในนึงได้ไปแล้วนะ
ของกินเนาะ
อืมก็จะเห็นนะเสื้อน้ำน้อยเพราะอะไรในผ่านเลย ตื้อมีไหม
แกงเห็ดมันก็ ที่มันยุบ
อืม แกงเชื่อปลามันคักอยู่คือเว้นนี้นะสองเธอแล้วแกงปลามันนี่ เฮ็ด
สามมาได้ขึ้นมาวันนี้แกงปลาอะไร
สามแล้ว
สามไว้นี่แหละแกงเฮ็ดนี่
ย่ามันมันก็แซ่บอยู่คือเก่านะ
จำเจ จำเจมาก่อนก้อยปลาที่ก้อยปลาซิวมาก่อน
เห็นว่าสำหอมต้นนี่สำนี้สิบะ
ตัว
มันก็บักนี่เฉย หำก่อนเลย
เสื้อระบบได้นะ เสื้อละ
เอา
ใส่จะหมดเลยเลย ได้ก็ดี
มีเด็กแหน่บ่
โย
แกเฮ็ดบดแนวมาแล้วคือเด็ก
นั่น พอดีหมดแล้วได้นี่ดิ ขอกล้องเลยแบบนี้นะรอบนี้นะ
แนวโมที่ปลาแช่ตามวังนั้น ปลาเนาเอ็ดไปได้ ไปที่อยู่
นี่แกงเห็ดทุกคนมันก็สุดยอดที่แล้วนี่ เอ้ามีแต่ให้มันสุกก่อนจังสิได้กินข้าวกินน้ำ มาจังโมงนะพาน
คำเติม คำก็มีคำไปประมาณบ่ายสองนี่แหละมาฮอดนี่
โอ้
บ่ายโมงบ่ายสองนี่แหละ
สี่คนเจ้าเนาะ
อืมที่คนมาหาเชกับเชเบ็ด
โอ้เจ้าสี่คอยสองเป็น
หก
เป็นหก พอจะดีมาอำลังอีเป็นเจ็ด
อืม
คำสอน มื้ออื่นเช้าเฮ้อมันได้ได้ หาใช้นี่เขาได้
เออทีมงานมาหลายมาอยู่นำหลายคนแล้ว
เออ
ประมาณนี้เลย
อืม เดี๋ยวก็ต้องมานละ มีมื้อเช้าก็มื้อแรงละ
ไหมอยู่จ้ะ
นี่นะบ่ไม่ในพานในพานไปซี่เปลี่ยนนั่นนั่นน่ะพอรถนะ
ไป เออนะครับไปซี่ว่า
อ่ากินหลายคนเนาะมันคักเนาะ
การหาการหาเงินก่อนไปหากินข้าว
ข้าวบ่
หามาที่ข้าวเฉยๆมาสู
สูตรปรับเยอะ
เอามาติบข้าวได้ก็มีมาแกงเฮ็ดนี้
เดี๋ยว
มีมีแนวกลับนั่นนี่
มื้อนี้นี่มาสูตรเขา
เอามาเมื่อเดือนที่เขาเลย
ตัวน้ำใสเนาะ ใส่กระแซบนะแกงเห็ดนะปีหนึ่งกินเธอหนึ่งสองเธอนะ
น้ำแกงเห็ด ไปไม่ได้เนาะ
ตอนเจอมันโห้ยผู้ใด
อืม
หาปลาง่ายเนี่ย
อ้าวผู้เริ่มมักกระจอนกินน้ำ เอามากินแล้ว หอยบ้าไปดิ
หามากินเนาะ
หามากินได้
กระจ้อนเสือมากระดุเนาะ เขาก็ได้จาก
กระจอนนะ
กระจ้อนเนี่ยแล้วก็
อืม
อยู่แต่ยิงข้างแหน่เราบ่ได้เลย
ไปเดินนะหมูนะ
เอาเจ้าน่ะยิงแหน่ฉันก็ไอ้กินได้ไอ้มือเลย
เนาะ
อืม
จี้ก็มีแพ้เข็นได้หมูนะ <laughs> ใหญ่เลย
เอออันนี้มันเรื่องหลอดเนาะ การเผา
ยืน ยืนยิ้ม
อ่ะมีกินเราได้เยอะได้
มับการก็คือมีการไปเลย
บ่เฮามีชุนเคยเฮาเคยยิงปืนแก๊ป ถ้าไม่ยิงปืนอันนี้มันจะแตกต่างเลย ถึงบ่แล
รอดเลยเนาะ
ค่อยเคยยิงไก่ที่รอดว่านนี่ก็งับไปแล้ว มันไม่ที่รอดก็คือ
แล้วก็จะได้อีกเมื่อวานนี้เนาะ
โอ้ยตัวน้ำตามตัว
โดนต้นพอนะมั้ง
จัก
สงสัยเนาะหมู่เดียวนะสามตัวมันก็ว่า
ตัวมากนะคุณ โอ้ ตัวมากใต้กระแสง
มีผู้พบมีผู้ใด
เจอเย็นอันนี้นะโอ้ย
มองเขาเจอฮอนพอ
ก็ไปเจอเย็น
หมูหมูซึ่งจะรู้อยู่นะย่ำไปแล้วมันซึ่งแล้วมันเยอะความทาง ทำอีบ่ควายน้อยจึกนะไปเดี๋ยวก็ หมูว่าว่าเจอ
ควายมาเจอเด๋อยู่ป่า
ว่าเจอรู้
มายั่งอยู่ได้ควายตัวนี้เห็นอยู่ห้อยมัน
ยังไม่อยู่
ฟาดควายนะ
ว่าควายน้อยทำอีกเนาะ
เป็นแต่ห้อยนะ อยู่พบยังไม่ควายไม่ไปเลย
มาก่อนครบอยู่
ก็ไม่ใช่
อืม
เมื่อหาแล้วมันเห็นควัน
แลนั่นเดแลป้อนเพชร แล้วเจอทางขึ้นท่านั่นเด
ไม่เขาลงมาแล้วนะ
ก็คือไม่เห็นเห็ดก่อ
ยั่งยังไม่ไม่มีห้อยแม่เลย
หอยมันคือคือไม่แล้วหอยมัน คนมีห้ำ
บ่กันไม่ดีนี่
อืม แต่ว่าก้อนก็ไม่เห็นมามันไม่เห็นอยู่ถึง
เห็นบอก ทำยางหมูน่ะไม่คักไง
มียาถือเหี่ยวครับผม
เขาหาอยู่ควายเขาถามอยู่บ่อย
เอาขึ้นเอาลงไหมผมหาไม่เห็น
อืม
เขายังหาอยู่
ลงแล้วนะ ดามโตจงโตปีมุง
กินข้าวกินน้ำอิ่มเลย แต่มื้อนี้ บ่ตายจนเฮ็ดนะ
บ่ไม่ได้ไม่ได้ติดตามนะ
แต่ว่าแซ่บเฮ็ดก็ดี
มันเด้งเองมันได้
กินเฮ็ดกินข้าวจ้อนสองโตมื้อนี้นะ แต่พอดีอันสิบเก้าโมงสี่สิบเจ็ดนาทีทุกคนเลย เดี๋ยว ถ้าลุ้นตอนไปการนะทุกคน เอาสิออกไปหาการ ไปทางด่านซาดพุ่นละเมื่อแรกนี้ คันมันมีหนาวตอนดึกนะ ให้มันสงัดลมก่อนยังออกไป
บ่อัน
คือเมื่อคืนนี่นอนมีเมื่อทีบเลย
แม่พวก สาเหตุที่ค่อยคือเฮาไปเบิ่งนะว่ามันเด้งเองมันพอเลื่อน YouTube มันขึ้นมาโลด
เลยตื่นมาสองโมงก็มันหนาวทุกคนเลยก็เลย บีไปว่าแพ้สุขภาพโพด
แต่เข้านะ บีเห็นคือว่าราคามันดังนี่แหละ
ก็ ไปก็น่าจะมันนะคืออยู่เจอนั้น จะไปดีพูนะ แต่ว่านี่แต่มือมาทำอิฐพูคือทอจะไปด่านชาติ ฮะในเลิกอะ วิดีโอนี้ ฝากไว้ซ้ำนี้ก่อนทุกคนอ่ะอยู่ดีมีแห้งมาสู้ทุกคนเอาขอบใจหลาย อีทอดไปอีแล้วเลยเนาะ
พังแล้วมันอันซ่อนเฮ้ย
พังแล้วก็
เพลงนี้อันพินตัวนี้นะพังแล้วมันต้องเดินทางไปนำ มันเข้ากับบรรยากาศไปหั่นไปนี่ มีจุดประสงค์ที่จะไป หรือว่าเฮามาบ้านเฮาไปอื่นเฮามาบ้าน
โอ้ มันก็มีความสุขแล้วนี่นะ กล่อมนอนข้างแน่นี่นี่ คำสอนคิดฮอดคนบางคนรถนี่นี่นะ <laughs> คือเห็นมาเล่นนะสอนเนาะ
อืม
โอ้ยยากใช่แล้ว